สวัสดีค่ะ Atom กินเที่ยวในเยอรมันค่ะ หนูเปลี่ยนช่องไปแล้ว หนูก็ยังติด <laughs> คำว่า Atom กินเที่ยวในเยอรมัน จริงๆ หนูเปลี่ยนช่องเป็นชื่อว่า Atom Thailand in Germany ค่ะ แต่มันติดคำนี้ไปแล้วค่ะ ก็เลย <laughs> นี่ค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนเข้าครัว หนูจะมาทำนี่ น้ำพริกขี้กา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มาหั่นพริกนี่ค่ะ เราจะใส่ทุกสีเลยค่ะ นี่ค่ะ พริกของที่นี่ค่ะ มีทั้งเขียวทั้งแดงทั้งเหลือง นี่ค่ะ พริกเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ไม่เผ็ดนะคะ เผ็ดมากค่ะ เนี่ย อันนี้เผ็ดมากเลย หนูชิมแล้วเมื่อกี้ แล้วก็มีพริกบ้านเราค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเวลาเด็ดขั้วออกแป๊บหนึ่งนะคะ เด็ดขั้วออกแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้เผ็ดมากเลยค่ะ อันนี้หนูล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อว่าเขาจะได้ตำละเอียดเร็วค่ะ หนูขอเวลาหั่นแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาหั่นหอมค่ะ หอมยังไม่ตายอะ <laughs> กระเด็นเดี๋ยวหนูขอหั่นหอมกับกระเทียมเรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาคั่วกันเลยค่ะ ทำไว้เยอะๆเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาหิวเราก็เอามาคลุกกับข้าวกินค่ะ น้ำพริกขี้กาค่ะ ตอนเด็กๆแม่ทำให้กินบ่อยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มความไวเราฝามาปิดค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราคั่วไปอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ พอเราคั่วเสร็จแล้วเราก็มาตำค่ะ เดี๋ยวหนูขอตำแป๊บนึงค่ะ ค่ะ พอเราตำละเอียดแล้วเราก็มาใส่ เกลือค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่เกลือ กับชูรสค่ะ น้ำพริกขี้กาต้องเค็มๆค่ะ แล้วก็ ชูรสค่ะ แล้วเราก็มาตำค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่เกลือกับชูรสค่ะ จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกขี้กาของเราก็เสร็จแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อย ค่ะงั้นคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย